หลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะฟูแล่ม สองต่อหนึ่ง ในศึกคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศนัดแรก โคดี้ กัคโปกลายเป็นนักเตะลิเวอร์พูลคนแรกตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง ที่ทำสถิติน่าประทับใจได้อย่างหนึ่ง โคดี้ กัคโปลงเล่นในฐานะตัวสำรองพร้อมกับดาร์วิน นูนเยส ก่อนที่ดาวเตะดัตจะสอยประตูชัยจากลูกแอสซิสต์ของกองหน้าอุรุกวัย และด้วยประตูที่กัคโปทำได้ในเกมดังกล่าว ส่งให้เขามีชื่อบนสกอร์บอร์ดบนเวทีลีกคัพฤดูกาลนี้ได้ทุกรอบไล่ตั้งแต่รอบแรกที่เจอเลสเตอร์ซิตี้ รอบต่อมาที่เจอบอร์นมัธ รอบก่อนรองชนะเลิศกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด และล่าสุดกับเจ้าสัวน้อย ขณะที่ผู้เล่นลิเวอร์พูลคนก่อนหน้านี้ที่ทำได้เหมือนกันคือ วลาดิเมียร์ สมิเซอร์ที่ทำได้เมื่อฤดูกาล สองพัน ถึง สองพันหนึ่ง โดยปีนั้นหงส์แดงสามารถคว้าแชมป์ถ้วยใบนี้ได้พร้อมกับฟาดเพิ่มอีกสองถ้วย ได้แก่ยูฟ่าคัพหรือยูโรปาลีก และ เอฟ เอ คัพ แฟนๆลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ